วันนี้มาแจ้งความครับดำเนินคดีปลอมตนเป็นคนอื่นนะครับ แสดงตนนะครับเขาก็หลอกว่าป่วยเป็นมะเร็งเพื่อรักษานะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็ให้โอนตังไป
อืม
แล้วก็โอนไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ระหว่างตัวรักษาตัว ก็ขอเงินค่าใช้จ่าย
อืม
เขาก็โอนไปเรื่อยๆ ไปไปแจ้งกองปราบนี่เราแจ้งมามาเขามาสองครั้งแล้ว กองปราบก็จะมาแจ้งเอกสารรอ statement การเงิน พอคัดมาวันนี้ไปกองปราบกองปราบบอกน่าจะมาที่นี่จะดีกว่า
อืม
เพราะของเราโดนขู่ฆ่าด้วยผมที่ที่มาที่มาแจ้งความมาในคดี
อืม
เพราะว่าเขายังไม่เลิกเขา
เหเหตุผลที่ตำรวจกองปราบบอกว่าให้มาที่นี่เพราะ
เพราะว่าเขาบอกว่าน่าจะเรื่อง Facebook เล่นไลน์น่าจะที่นี่จะจะตรวจสอบได้เร็วกว่า
อืม แล้วขู่ขู่ฆ่ามันก็ได้ที่กองปราบทำไมมาที่กปอท
ก็ก็เนี่ยครับผมผมผมเลยมาที่นี่ มาที่นี่มาแจ้งแจ้งเรื่อง
อืม
Facebook ตามตามตามเขาผมสามรอบแล้วที่กองปราบอะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นต้องคงต้องประสานทางกองปราบปรามด้วยนะครับ แล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยรู้สึกเนื่องจากมีการโอนเงินกี่ครั้งนะ
สองร้อยหกสิบสองครั้ง
260 ครั้ง แล้วก็การแชทเนี่ยเป็นเล่มเลยจะเดี๋ยวต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ยตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะพฤติกรรมลักษณะนี้ก็คือ romance scam นะครับคือการหลอกรักออนไลน์นะครับ โดยการใช้ใบหน้าผู้อื่นมาสร้างบัญชี
อืมฮึ
Facebook ปลอมแล้วก็มาขอเป็นเพื่อนมั่งกับเหยื่อ
อืมฮึ อืม
แล้วก็มีการพูดคุยสร้างเรื่องสร้างราว พอมีความรักกันแล้วเนี่ยนะครับรักรักออนไลน์นี่แหละนะครับแชทไปแชทกันมาส่งรูปนู่นรูปนี่มันเหมือนความรักโลกมัน
ครับ
เป็นอากาศ
เป็นโลกเสมือน
ครับ
นะครับ พอรักไปแล้วเนี่ยก็จะมีการสร้างเรื่องสร้างราวนะครับซึ่งปกติคนร้ายเนี่ยจะเป็นคนร้ายแก๊งคนร้ายข้ามชาติ
อืม
ปกติจะเป็นชาวผิวสี
ครับ
นะครับ แต่หลังๆชักจะเริ่มมีคนไทยด้วยกัน
คนไทยอืม
รักเริ่มหลอกนะครับ
ครับ
เมื่อรักไปแล้วเนี่ยก็จะสร้างเรื่องสร้างราวป่วยมั่ง ชวนลงทุนมั่งนะครับ
อืม ให้ให้น่าเห็นใจ
หรือจะรับมรดกนู่นนี่นั่น แต่ว่าต้องมีค่าธรรมเนียมค่าอะไรเพื่อที่จะต้องอ่าเพื่อจะได้เงินก้อนโต
ครับ
ก็จะชวนคู่รักในลงทุน
อืม
นะครับ แต่ละเคสอันเนี้ยเท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องป่วยนะครับก็บอกบอกว่าป่วยเป็นเป็นมะเร็งใช่ไหมฮะ
อืมอ้างว่าป่วยอืม
มันมีก็ติดมาก
เนี่ยแล้วก็ต้องมีเงินค่ารักษาเนี่ยคือคนเราเนี่ย
สร้างความเห็นใจ
พอเรารู้สึกดีๆกันแล้วเนี่ยบางทีมันก็ต้องเป็นเรื่องการช่วยเหลือการมีน้ำใจให้กับให้กับคู่รัก
อ่าแล้วขอเติม ครับ อืม ครับ
แม้จะเป็นโลกเสมือนแต่มันเหมือนจริง
อืม
นะครับ แล้วคนพวกนี้จะปฏิเสธการวิดีโอคอล
อืม
ปฏิเสธการนัดพบทุกกรณี
อืม ครับ
ไม่รู้แหละคุยผ่านแชทอย่างเดียวไม่เจอตัว
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ฝากเตือนประชาชนถ้าไปเจอเอ่อ romance scam อย่างเงี้ยจะให้ทำไง
ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ จริงๆ romance scam เนี่ยนะครับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็บกปทเนี่ยก็ได้จับกุมดำเนินคดีมาหลายราย โดยเฉพาะแก๊งคนร้ายข้ามชาติที่เป็นชาวผิวสีร่วมกับคนไทยที่เป็นผู้หญิงนะครับ เปิดบัญชีแล้วก็หลอกลวงให้ให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินนะครับ ซึ่ง ทางที่ที่ดีที่สุดการพูดคุยกันนะครับ ควรนัดเจอหน้ากัน
ครับ
นะครับ ยิ่งเพราะเกี่ยวความรักเนี่ยนะครับ และถ้าขอให้โอนเงินด้วยจะอ้างเหตุอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ
ครับ
อย่าเชื่อนะครับ โดยอย่าเอาพวกนี้จะใช้จิตวิทยาในเรื่องความรักหลอกเหยื่อนะครับ ให้เหยื่อเนี่ยหลงกลตายใจนะครับ กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่รักเท่าไหร่ก็ยอมเสียเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังครับทางที่ทางที่ดีที่สุด อย่าโอนเงิน
อืม
เจอหน้าตากันก่อน แม้ว่าเขาจะเอาโปรไฟล์สวยงามนะครับ
ครับ
จะเป็นชาวต่างชาติคนไทยแล้วแต่สวยงามเพียงใดอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โทรมาขู่ผมเมื่อตอนปีอ่าหกหนึ่งสิบเอ็ดพฤศจิกา แต่ผมอ่านนิดๆเดียวเอาน้ำผ่านเถอะเอาครั้งที่สองเลยดีกว่า
ครับ ครับ
อ่า
กูขอแล้วกัน
ใครครับ
จำไปให้เลยไม่เด็กคนอื่นกูไว้ เยอะกูก็คืนบ้างนะ
ไม่พี่ผมไม่ได้เอาอะไรเอาอะไร
มึงก็กูโง่ไง
พี่ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะตากี้ใช่ป่ะนครสวรรค์ใช่ป่ะกูหาไม่ยากหรอก
ไม่ใช่ครับพี่
ถ้าจะหนีออกจากชนนะมึงก็มึงก็อย่ารับงานสิมึงรวยมากงานเยอะแต่มึงเอาของกูไปอ่ะ
ผมไม่ได้เอาของอะไรไปพี่ ผมบอกเลย
กูเอาคืน
ไม่พี่
งั้นต้องต้องให้น้องชายมึงก่อน
ไม่พี่ ผมไม่ได้เอาอะไรไป
แต่ไม่ยอมเนี่ยคืนนี้เอาไง โอเคโอเค
พี่ฟังผมเถอะพี่ ผมไม่ได้เอาอะไรของพี่ไปเลย
อ๋อ นัดนะมึงโอเคโอเคคืนนี้จัดไปจัดไป
อะไรพี่
มันมันคงประมาณมันคุยแค่ประมาณนาทีกว่า ไม่เกินสองนาที
นี่นี่นี่เป็นเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
ที่ เอ่อที่แอบอ้าง
เสียงผู้หญิงก็เป็นคนชื่อขิม
เออนั่นแหละเขาเป็นคนที่พิมพ์
เออกับแม่แหละที่คุยกับแม่
อันนี้ยาวเลยนะ
เอานิดเดียวได้ประมาณนาทีหนึ่งก็ได้
ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นนาทีมันไม่จบ มันไม่เอ่ย
น่าจะประมาณนาทีหนึ่งใช่ไหมหยุดไว้
แต่
อันนี้
แล้วก็ตัด
อันนี้คุยกับผมครับ
ถ้าถึงช่วงถ้าถึงช่วงนั้นเนี่ย
ผู้หญิงที่ชื่อเมย์อะค่ะ
อันนี้คุยกับแม่ผมยี่
ตอนนี้คุยกับแม่กี่นาทีสามนาที
เดี๋ยวรอให้ระงับอารมณ์กันสักนิดหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดนาที อันนี้คุยกับแม่ผม
เดี๋ยวแม่กำลังจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอยู่นี่ตั้มมันก็เพิ่งมาเมื่อคืนเนี่ย นะ เดี๋ยว
อะอะไรนะคะแม่
แม่กำลังจะยุ่งจะเรื่องขายเรื่องที่ดินอยู่
คือ
หนูอยู่ หนูอยู่นิ่งๆก่อนอืม
คือไม่ใช่ค่ะแม่ มันมีคนชื่อเมย์อะค่ะแม่
เขาจะเอา
ไปเอาเบอร์ออฟฟิศขิมแล้วก็โทรมาด่าลูกน้องขิมอะค่ะ
เรื่องเก่ามาเล่าใหม่ วนไปให้มันรู้สึกแย่
คืออะไรอะขิมอยากรู้บอกว่าให้ขิมเลิกกับตั้มมันหมายความว่าไงขิมก็เลยอยากรู้ว่าตั้มเลิกกับขิมตั้มเลิกกับเมย์หรือยังเนี่ย มันวุ่นวายกันไปหมดอะค่ะ แล้วก็มีคนทำเฟซมาด่าขิมโน่นนี่นั่นอะคืออะไรอะคะแม่ขิมอยากอยู่อย่างสงบอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่กับแม่ตั้มนี่นะเขาไม่ได้มีใครมายุ่งเกี่ยวเลยลูกฮัลโหล
ปวดหัวมากเลยค่ะคือ
ตอนนี้ตั้มอยู่กับแม่เขายัง
เรื่องงานศพนู่นนี่นั่น
นี่ ตั้มอยู่นี่กับแม่ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวลูก ดังนั้นเนี่ย ลูกไม่ต้องไปเดือดร้อนว่าตั้มจะไปนั่นนั่นนี่หนูอยู่เฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังยุ่งทำธุรกิจกันอยู่ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยตั้มมันกลัวที่จะไม่ได้เห็นหน้าขิมดิมันก็ต้องต่อสู้ของมันเต็มที่มันเป็นลูกผู้ชายไงลูก ดังนั้นเนี่ยมันก็ขอร้องให้แม่ ว่าพยายามหาเงินอีกสักก้อนหนึ่งนะ เพื่อจะไปขอ ดังนั้นเนี่ย น้องขิมก็รอก่อนใจเย็นๆลูก
หนูไม่ได้ว่าไม่ใจเย็นนะคะแม่ หนูหนูรู้แล้วว่าคำตอบวันนั้นอะตั้มให้หนูคือว่า คือให้จบจบๆกันไป
หนูคิดอย่างนั้นเหรอลูก
หนูก็บอกว่าหนูเคารพการตัดสินใจของเขา แต่หนูบอกว่าขอเงินหนูคืนบ้าง เงินในส่วนที่เพื่อนอะเอาไปช่วยตั้มในส่วน
ช่วยตั้มเรื่องอะไรลูก
ว่าเขาอารมณ์ไม่ดี
เดี๋ยวก่อนแม่ถามก่อนว่าเอาเงินไปช่วยตั้มเรื่องอะไรลูก ลองอธิบายให้แม่ฟังสิ
บอก อ่ะคิมจะพูดกับแม่ตรงๆเลยนะคะอันนี้คิมไม่รู้หรอกว่าตั้มมันพูดไม่พูดไหนๆก็ไหนๆละ
เออได้ค่ะ เออ ว่ามาลูก
ถามว่าจะคืนไม่คืน ไม่คืนก็คือบอกตรงๆเพราะคิมถามตั้มพอเวลาตั้มเสียใจตั้มมีเรื่องใช่ไหมคะแม่เรื่องค้ายาพูดตรงๆเลย
อืม
กับผู้หญิงที่ชื่อเมย์ตอนที่ตั้มเลิกกับขิมไป
หนูมีหลักฐานอะไรอะลูก ฮะ หลักฐานอะไรลูก มีหลักฐานไหม
มันก็มันมีหลักฐานแล้วค่ะแม่แต่ตั้ม
เออหนูไปพูดตั้มอย่างนั้นได้ยังไงลูก ตั้มเนี่ยเป็นคนดีของแม่
แม่แม่ไม่ใช่ค่ะแม่ฟังก่อนขิมไม่ได้เป็นคนพูด
ตั้มเนี่ยเป็นคนดีมีทำมีงานทำ ถ้าหนูพูดอย่างนี้หนูใส่ร้ายแม่ลูกแม่
แม่เข้าใจไหมคะ
มันไม่ได้ลูก
แต่ตั้ม
บ้านเมืองไม่ได้ปัดกวาด
เสร็จแล้วเหรอคะอ๋อเสร็จแล้วจะให้แจ้ง
ไม่ไม่ไม่ไปเลย ไม่รอบ้านเมืองให้รู้ว่าสิ่งที่ทำมันถูกต้องไหมเดี๋ยวจะดูว่าแจ้งความที่ไหนไม่ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวแจ้งความไม่ไม่โอ้เจอกัน